สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการเปิดตารางสถิติของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน Z เส้นโค้งรูประฆังคว่ำนะถ้าตัวฟังก์ชันนั้นนะก็ fz เท่ากับ หนึ่ง ส่วน square root สอง pi e กำลังลบ z กำลังสองส่วนสอง นะถ้ามาพอตกราฟเราจะได้เป็นเส้นโค้งรูประฆังคว่ำค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์นะส่วนเบี่ยงเบนหนึ่งการเปิดตารางสถิตินะของตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน Z เดี๋ยวเราจะเปิดตารางหาค่านะอยู่สามแบบก็คือ หาค่าความจะเป็นในช่วง เอ บี ใดๆ หาค่า one tail significant นะพอคูณสองก็จะกลายเป็น two tail significant นะ หาค่าวิกฤตของตัวแปรสุ่ม Z ซึ่งไว้ใช้ในการทดสอบสมมติฐาน หรือไม่ก็ นะนำมาช่วยในการหาช่วงความเชื่อมั่นของค่าพารามิเตอร์นะอย่างเช่นช่วงความเชื่อมั่นของค่าเฉลี่ยความจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม Z มีค่าระหว่าง เอ บี นะก็หมายถึงพื้นที่ใต้โค้งนะพื้นที่แรงเงาสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะเปิดตารางกระดาษ แล้วก็ใช้โปรแกรม GeoGebra ช่วยคำนวณกำหนดพื้นที่ใต้โค้งหางด้านขวามีค่าเป็น L กว่าจงหาระยะบนแกนนอน อันนี้ก็เรียกว่าค่าวิกฤตเนี่ยเดี๋ยวก็จะสอนทั้งวิธีเปิดตารางกระดาษ แล้วก็ใช้ โปรแกรม GeoGebra ช่วยคำนวณ การทำงานทางด้านสถิติเนี่ยพอเราได้ค่า Z คำนวณเนี่ยซึ่งได้มาจาก สุ่มตัวอย่างนะแล้วก็คำนวณค่าหาค่า Z คำนวณนะ Z เป็นบวก เดี๋ยวเราก็มาหาพื้นที่แรงเงาสีดำเนี่ยนะแล้วก็เรียก one tail significant กรณีค่า Z เป็นลบอาจจะต้องหาพื้นที่ทางด้านลบเนี่ยแล้วก็ยังเรียกว่า one tail significant เหมือนกัน เพราะในการเปิดตาราง Z เนี่ยเดี๋ยวเราจะคำนวณค่าหรือหาค่า สาม แบบความว่าจะเป็น one tail significant ค่าวิกฤต
ตารางกระดาษที่ใช้หาค่าความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าน้อยกว่า z ตัวเล็ก อินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinite ถึง z fz dz หรือพื้นที่แรเงาสีน้ำเงินอันเนี้ย
ภาพประกอบที่อยู่ในหนังสือนะก็คือพื้นที่แรงเงาตั้งแต่ลบ infinite มาถึงค่า z ที่ต้องการ ตัวอย่างเช่นเนี่ยถ้าตัวนี้เป็นเลขลบ สองจุดห้า เราก็ดูตาราง ลบ สองจุดห้าศูนย์นะพื้นที่ใต้โค้งก็จุดศูนย์ศูนย์หกสอง ความหมายแท้จริงนะของพื้นที่ใต้โค้งเนี่ยพื้นที่แรงเงาสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยก็คือ อินทิเกรตนะ fz dz ตั้งแต่ลบ infinite มาถึงนะระยะที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้ก็ ศูนย์จุดห้าสี่นะอินทิเกรตแล้วเดี๋ยวใช้เครื่องคำนวณนะก็ได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าสี่ แต่ถ้าเราเปิดตารางกระดาษ ศูนย์จุดห้า ดูคอลัมน์แรกพบและ ศูนย์จุดห้า ตำแหน่งที่สอง สี่ แล้วก็มาดูที่ ศูนย์ สี่ เลขที่ตรงกันนะบนจอภาพขณะนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าสี่ เนื้อหาทางทฤษฎีจริงๆใช้การอินทิเกรตแต่ว่าตารางสีก็พิมพ์ไว้ให้ละจุดเจ็ดศูนย์ห้าสี่อันนี้ก็ขยายภาพของตารางกระดาษให้เห็นชัดเจนขึ้นอีกครั้งหนึ่งกรณีที่เราต้องการหาค่าความจำเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าระหว่าง a b เนื้อหาทางทฤษฎีก็ต้องอินทิเกรตจาก นะลบ ศูนย์จุดสี่สาม ถึง ศูนย์จุดห้าสี่ การใช้ตารางกระดาษเราก็ต้องจัดรูปพิชคณิตนิดหนึ่งความจะเป็นที่ z มีค่าระหว่างลบ ศูนย์จุดสี่สาม กับ ศูนย์จุดห้าสี่ แล้วก็คำนวณค่าเป็นความน่าจะเป็นที่ z มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดห้าสี่ ลบทิ้งด้วยความน่าจะเป็นที่ z มีค่าน้อยกว่าลบ ศูนย์จุดสี่สาม ศูนย์จุดห้าสี่ แล้วก็ดูตรง ศูนย์จุดห้า แล้วก็เลื่อนมาตำแหน่งที่สอง ศูนย์สี่ พบละ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าสี่ ความน่าจะเป็นที่ z มีค่าน้อยกว่าลบ ศูนย์จุดสี่สาม ตำแหน่งแรกก็ดูที่คอลัมน์นี่ลบ ศูนย์จุดสี่ เลื่อนมา ศูนย์สาม ตรงกันละเพราะฉะนั้นความจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z น้อยกว่าลบ ศูนย์จุดสี่สาม ก็มีค่าเป็น ศูนย์จุดสามสามสามหก เอาเลขสองตัวนี้มาลบกันได้เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งแปด เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าระหว่างลบ ศูนย์จุดสี่สาม กับ ศูนย์จุดห้าสี่ ก็มีค่าเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งแปด อันนี้ก็เป็นวิธีหาค่าความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าระหว่าง a b การหาค่าความน่าจะเป็นตอนที่ตัวแปรสุ่ม z มากกว่า a น้อยกว่า infinite อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของการเปิดตารางกระดาษ ตัวอย่างเช่นนะ a คือ ศูนย์จุดห้าสี่ ความจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้าสี่ น้อยกว่า infinite นะเนื้อหาทางทฤษฎีก็ integrate integrate และได้มีค่าเป็น ศูนย์จุดสองเก้าสี่หก แต่ถ้าใช้การเปิดตารางกระดาษเราก็ต้องมองว่าความน่าจะเป็นที่ z มากกว่า ศูนย์จุดห้าสี่ น้อยกว่า infinite มองเป็น complement ก็คือ หนึ่ง ลบทิ้งด้วยพื้นที่สีขาว พื้นที่สีขาวคือความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่ามากกว่าลบ infinite น้อยกว่า ศูนย์จุดห้าสี่ เราก็มาดูตารางกระดาษ ศูนย์จุดห้า ตำแหน่งที่หนึ่งพบละ เลื่อนมาเจอคอลัมน์ที่เป็นจุดศูนย์สี่ก็คือตำแหน่งที่สอง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้าสี่ แล้วก็เอามาลบจากหนึ่ง เพราะฉะนั้นความจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้าสี่ หรือพื้นที่สีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยก็มีค่าเป็น ศูนย์จุดสองเก้าสี่หก เนี่ยอันนี้ก็เป็นการเปิดตารางกระดาษ การหาค่านัยยะสำคัญที่คำนวณได้จากตัวสถิติ Z คำนวณ หรือบางทีก็เรียกว่า one tail significant Z คำนวณนะคือตัวสถิติที่คำนวณได้จากข้อมูลตัวอย่าง อันนี้เป็นสูตรหนึ่งที่เราเรียนกัน x bar ลบ mu หารด้วย sigma square root n พอได้ค่า z คำนวณมาแล้วเนี่ยนะถ้า z คำนวณมีค่าน้อยกว่าศูนย์ one tail significant จะหมายถึงพื้นที่ ปลายหางด้านน้อยนะด้านแต่ถ้า Z คำนวณที่เราคำนวณได้จากข้อมูลตัวอย่างมีค่าเป็นบวก one tail significant ก็หมายถึงพื้นที่แรงเงาสีน้ำเงินตัวนี้คือความเย็นที่ Z มีค่ามากกว่า Z คำนวณแล้วก็น้อยกว่า infinite ทั้งสองกรณีนั้นนะละกล่าวได้ว่า one tail significant ของ Z คำนวณมีค่าเท่ากับความจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม Z มากกว่า absolute Z คำนวณ นะนั่นคือเรามองไปเลขบวก ด้วยเหตุผลที่ว่ารูปเส้นโค้งเส้นโค้งรูประฆังคว่ำมันสมมาตรกันถ้า Z คำนวณเป็นบวกหรือ Z คำนวณเป็นลบเนี่ยระยะนี้มันเท่ากันก็แปลว่าปลายหางด้านนอกเนี้ยเนี่ยสีน้ำเงินสองอันเนี้ยมีค่าเท่ากันเพราะการหาค่า one tail significant นะจะใช้สูตรนี้ก็ได้ความน่าจะเป็นที่ Z มากกว่า absolute Z คำนวณนะหรือใช้สูตรนี้ก็ได้ความจะเป็นที่ Z มีค่าน้อยกว่าลบ absolute Z คำนวณแต่ตารางกระดาษที่เรามีอยู่นั้นน่ะเหมาะสมที่จะใช้สูตรนี้ก็คือ ดูพื้นที่ปลายหางทางด้านลบ absolute Z คำนวณการหาค่านัยสำคัญของ Z คำนวณเนี่ยคำนวณมาได้ลบ หนึ่งจุดห้าหก เนื้อหาทางทฤษฎีนะพอได้ Z คำนวณเป็นลบ หนึ่งจุดห้าหก เราก็มาอินทิเกรตหาพื้นที่ปลายหางด้านนี้ พื้นที่สีน้ำเงินตัวนี้ นะอินทิเกรตแล้วได้ค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าสี่ แล้วเราก็เรียกว่า one tail significant มีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าสี่ และเอาตัวเลขนี้ไปสรุปผลการทดสอบสมมติฐาน นะแต่ในคลิปนี้เนี่ยนะก็จะเน้นเรื่องการเปิดตารางกระดาษนะก็จะไม่ อธิบายต่อว่าเอาไปสรุปผลยังไงเปรียบเทียบค่ามากน้อยเพื่อการสรุปผลเนี่ยอันนี้ให้ไปดูเนื้อหาทางทฤษฎีในในชั้นเรียน การทดสอบบางครั้งนะเขาสนใจ two tail significant ก็หมายถึงเอาเลขนี้มาคูณด้วยสองมันเน้นที่การเปิดตารางกระดาษกันนะพอได้ค่า z คำนวณลบ หนึ่งจุดห้าหก อยากรู้ว่า z คำนวณตัวนี้มีค่า one tail significant เท่ากับเท่าไหร่ การเปิดตารางกระดาษแล้วก็ดูลบ หนึ่งจุดห้า ตำแหน่งที่สอง ศูนย์จุดศูนย์หก นะตัวเลขที่ตรงกันนะ ลากมาดูตรงกันคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าสี่ ก็แปลว่า one tail significant ของลบ หนึ่งจุดห้าหก มีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าสี่ การหาค่านัยสำคัญของ Z คำนวณนะ หนึ่งจุดแปดห้า หรือว่า one tail significant ของ หนึ่งจุดแปดห้า เนื้อหาทางทฤษฎี Z คำนวณมีค่าเป็นบวก ให้หาพื้นที่สีน้ำเงินตัวนี้ปลายหางด้านมาก แล้วก็อินทิเกรตจาก หนึ่งจุดแปดห้า ถึง infinite fz dz อินทิเกรตแล้วได้จุดศูนย์สามสองสองเพราะฉะนั้น หนึ่งจุดแปดห้า มีค่า one tail significant เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสองสอง ถ้าอยากได้ two tail significant ก็เอา สอง คูณ การเปิดตารางกระดาษ หนึ่งจุดแปดห้า กับลบ หนึ่งจุดแปดห้า มีค่า one tail significant เท่ากัน เราก็มาดูที่ลบ หนึ่งจุดแปด เนี่ยแล้วก็ตำแหน่งที่สองก็ ศูนย์จุดห้า ตัวเลขที่ตรงกันคือ ศูนย์จุดศูนย์สามสองสอง งั้น one tail significant ของ หนึ่งจุดแปดห้า มีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสองสอง การหาค่าวิกฤตของตัวสถิติ Z ประยุกต์ใช้งานก็นำ Z alpha หรือลบ Z alpha ไปเป็นค่าวิกฤตในการทดสอบสมมติฐานนะหรือนำไปใช้ในสูตรช่วงความเชื่อมั่น เนื้อหาทางทฤษฎีกำหนดพื้นที่ปลายหางด้านน้อยเป็น alpha จงหาระยะบนแกนนอน อันนี้ก็หมายลบ Z alpha งั้นถ้าเราอินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinite ถึงลบ Z alpha ค่าที่ได้ก็เป็น alpha ตัวนี้ ปลายหางด้านบวกกำหนดพื้นที่ปลายหางด้านบวกเป็น alpha จงหาระยะบนแกนนอน สัญลักษณ์ที่ใช้กันก็ Z subscript alpha ตัวเนี้ยนะเรียกว่าค่าวิกฤต เนื้อหาทางทฤษฎีก็คืออินทิเกรตจาก Z subscript alpha ไปถึงบวก infinite ค่าที่ได้ก็จะเป็นพื้นที่ปลายหางค่า alpha ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดตารางกระดาษหาค่า Z จุดศูนย์ห้า Z จุดศูนย์สองห้า กันนะหรือ Z subscript alpha ตัวเนี้ยการหาค่าวิกฤต Z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เราอยากรู้ว่าตัวเลขตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ ความหมายก็คือถ้าพื้นที่สีแดงตัวนี้จุดศูนย์สองห้า ระยะบนแกนนอนก็บวก หนึ่งจุดเก้าหก ถ้าปลายหางด้านน้อยตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ระยะบนแกนนอนก็เป็นลบ หนึ่งจุดเก้าหก เพราะฉะนั้น Z จุดศูนย์สองห้า มีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก มาดูวิธีหาค่ากัน ถ้าพื้นที่สีแดงด้านนี้จุดศูนย์สองห้า ลักษณะที่มันสมมาตรกันระยะบนแกนนอนน่ะตรงนี้พื้นที่สีน้ำเงินตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้คือ Z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ตรงนี้ก็เป็นลบ Z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า พื้นที่ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เราก็มาดูตารางกระดาษกันว่าพื้นที่ที่ให้ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า พบและตรงมุมนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ลบ หนึ่งจุดเก้าหก ศูนย์จุดศูนย์หก ความหมายก็คือ ลบ หนึ่งจุดเก้าหก พื้นที่สีน้ำเงินมีค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เพราะฉะนั้น Z subscript ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็เลยมีค่าเป็น ห หนึ่งจุดเก้าหก อันนี้ก็คือวิธีเปิดตารางกระดาษนะพันความหมายที่เราใช้งานกันคือ z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก เรียกว่าค่าวิกฤต หรืออีกความหมายหนึ่งความจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าระหว่างลบ หนึ่งจุดเก้าหก กับ หนึ่งจุดเก้าหก ก็คือพื้นที่สีขาวก็หนึ่งลบทิ้งด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เหลือ ศูนย์จุดเก้าห้า สรุปอีกครั้งหนึ่งนะอยากรู้ว่า z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มีค่าเท่าไหร่ ไปดูตารางกระดาษพบและเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ตัวเลขทางด้านนี้ลบ หนึ่งจุดเก้า ตัวเลขทางด้านนี้ ศูนย์จุดศูนย์หก เพราะฉะนั้น z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก ในเรื่องของตัวแปรสุ่ม z ค่าวิกฤตของตัวแปรสุ่ม z ตัวเลขที่นิยมใช้กันก็มีอยู่ สาม ตัวแค่นี้นะ z ศูนย์จุดศูนย์ห้า หนึ่งจุดหกสี่ห้า z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า หนึ่งจุดเก้าหก z ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า สองจุดห้าเจ็ดหก ก็นิยมใช้กันแค่นี้ นะแต่ว่าเวลาไปเรียนเกี่ยวกับช่วงความเชื่อมั่น ความจะเป็นที่ z มีค่าระหว่างลบ z subscript alpha ส่วนสอง กับบวก z subscript alpha ส่วนสองเนี่ย พื้นที่สีขาวก็จะเป็นหนึ่งลบ alpha นะจากเนี้ยเราก็จะนำไปช่วยในการหาช่วงความเชื่อมั่นนั้นมีตัวเลขแค่สามตัวที่เขานิยมใช้งานเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีจำง่ายๆว่าเลขอันนี้เนี่ยจำง่ายๆทำยังไง เนื้อหาทางทฤษฎีตัวแปรสุ่ม t นะตัวแปรสุ่ม t นี่เราจะเรียนวิธีเปิดตารางอันถัดไปครั้งถัดไปนะตัวแปรสุ่ม t ระดับขั้นความเสรีเป็น infinite alpha ถ้าพื้นที่ปลายหางด้านมากเป็นอัลฟาระยะบนแกนนอนเป็น t subscript alpha ถ้าระดับขั้นความเสรีเป็น infinite เนี่ย t กับ z เป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น t subscript จุดศูนย์ห้ามีค่าเป็น หนึ่งจุดหกสี่ห้า z จุดศูนย์ห้า ก็มีค่าเป็น หนึ่งจุดหกสี่ห้า ด้วย z subscript ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็มีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก z subscript ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าเป็น สองจุดสามสองหก z subscript ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็จะมีค่าเป็น สองจุดห้าเจ็ดหก เพราะฉะนั้นตัวเลขที่นิยมใช้อยู่สามตัวนั้นน่ะเนี่ยไม่ต้องจำดูจากตารางกระดาษ โดยดูจากตัวแปรสุ่ม t นะดูที่บรรทัดของตัวแปรสุ่ม t ที่ระดับขั้นความเสรีเป็น infinite เนี่ย ก็จะได้เลขสามตัวนี้เป็นตัวเลขที่นิยมใช้งาน การเปิดตารางสถิตินะของตัวแปรสุ่ม Z โดยใช้โปรแกรม GeoGebra เนี่ยก็ไปดูรายละเอียดนะมากๆในหนังสือเล่มนี้แจกฟรีถึงวันที่ สิบสี่นะไปที่เว็บไซต์อันนี้ เปิดโปรแกรม GeoGebra แล้วเนี่ยก็เลือกเมนู View เลือกเมนูย่อย Probability Calculator เนี่ย ก็จะมีเส้นโค้งการกระจายค่าของตัวแปรสุ่มต่างๆให้เลือก เลือกเมนูย่อยการแจกแจงความน่าจะเป็น เลือกการแจกแจงปกติ Input ค่าเฉลี่ย ศูนย์ ส่วนเบี่ยงเบน หนึ่ง เลือกช่วงเปิดหรือปิดด้านซ้ายด้านขวาเลือกตามความเหมาะสม Input ค่า A ค่า B ก็จะได้ค่าความน่าจะเป็น โปรแกรมก็จะเขียนเส้นโค้งรูประฆังคว่ำให้ แรงเงาบริเวณที่เราต้องการ นะแล้วก็อันนี้คือค่าเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนที่เรา Input เข้าไป การเปิดตารางสถิติโดยใช้โปรแกรม GeoGebra เนี่ยในการหาค่าความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม Z มีค่าระหว่าง A กับ B ในที่นี้เราบอกนะต้องการหาค่าความเป็นที่ตัวแปรสุ่ม Z มีค่าระหว่างลบ ศูนย์จุดสี่สาม กับ ศูนย์จุดห้าสี่ เลือกนะเมนูย่อยการแจกแจงปกติ Input ค่าเฉลี่ย ศูนย์ เบี่ยงเบน หนึ่ง เลือกเมนูย่อยนะช่วงปิดทั้งสองด้าน Input ค่า A เป็นลบ ศูนย์จุดสี่สาม Input ค่า B เป็น ศูนย์จุดห้าสี่ ก็จะได้ Output ตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ Z มีค่าระหว่างลบ ศูนย์จุดสี่สาม กับ ศูนย์จุดห้าสี่ ก็จะได้ค่าตรงกับการเปิดตารางกระดาษที่เราเปิดตารางกระดาษเมื่อตะกี้เนี่ย นะแต่ถ้าใช้เครื่องคิดเลขนะจะมีความสะดวกมากกว่า การหาค่านัยสำคัญของ Z คำนวณนะหรือค่า one tail significant หนึ่งจุดแปดห้า นะก็มาเน้นทฤษฎีกันนิดนึงนะ หนึ่งจุดแปดห้า เป็นบวก ให้หาพื้นที่สีน้ำเงินตัวนี้ ต้องการหาพื้นที่สีน้ำเงินตัวนี้เนื้อหาทางทฤษฎีก็ต้องอินทิเกรตตั้งแต่ หนึ่งจุดแปดห้า ถึง infinite อินทิเกรตและได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสองสอง แต่การเปิดตารางโดยใช้โปรแกรม GeoGebra เลือกช่วงปิดตัวนี้ Input เลข หนึ่งจุดแปดห้า ลงไปตัวเดียวนะก็จะได้ Output ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสองสอง อันนี้ก็คือ one tail significant ของ หนึ่งจุดแปดห้า การหาค่าวิกฤต Z subscript ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะหรือเรียกง่ายๆก็ Z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เฉลี่ย ศูนย์ เบี่ยงเบน หนึ่ง เลือกเมนูย่อยนะวงเล็บปิด อันที่สามเนี่ยนะ Input ค่าตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เดี๋ยวก็จะมี Output ตัวนี้โผล่มาให้เราพันค่าวิกฤต Z ศูนย์จุดศูนย์สองห้า มีค่าเป็น หนึ่งจุดเก้าหก ตรงกับการเปิดตารางกระดาษ พบกันใหม่นะคลิปต่อไปการเปิดตารางความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม T สวัสดีครับ